อ่ะพี่ถามเรื่องหนึ่งที่เราพาเขาไปบ้านใช่ไหม
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างฮะ
สนุกครับ
ที่น่านเป็นไงบ้าง
ที่นั่นอากาศดีของอร่อยครับ
เออแล้วเราเป็นเจ้าบ้านนี่คือพาไปครั้งที่สองป่ะหรือว่า
ครั้งที่สองครับ
อันที่สอง
เป็นยังไงบ้างเขาเริ่มปรับตัวได้ยังกับอากาศกับบรรยากาศกับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอยู่
เป็นเจ้าบ้าน โอ้ชอบอากาศที่น่านมากเพราะแบบที่น่านอากาศเย็นแล้วไปช่วง เทศกาลด้วยก็จะมีแบบว่าเหมือนซึมซับ กิจกรรมในครอบครัวเราอย่างเช่นใช่เพราะแบบตอนปีใหม่เนี่ยครอบครัวมินจะแบบกลับมารวมตัวกันทุกปีใหม่นะ
มันจะมีพวก
อืม
แล้วปิงก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยก็เลยแบบมีร้องเพลงคาราโอเกะกันแบบเฮฮากันทั้งครอบครัวครับ
อืม อืมอืมแสดงว่าพ่อแม่เราก็เริ่มชินกับเขาแล้ว
ใช่ครอบครัวนี่แบบว่าอยากให้มาอีก
แล้วเราเริ่ม
งาน
แล้วเราเริ่มชินกับพ่อแม่เขายัง
ทินครับพ่อแม่น่ารักมากครับญาติญาติที่มีนก็น่ารักด้วย
เออแล้วอย่างนี้จะมีเวลาไปกันอีกมั้ย
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ไป
จะมีอีกหลายที่ยังไม่ได้พาไปครับ
ใช่แต่ไปรอบสองปิงเริ่มจำทางได้
อ่ะที่เราสามารถขี่
แต่อันนี้เริ่มลืมแล้ว
เราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์พาเขาได้เหมือนที่เราเป็น
ยังยังยัง
เอายัง
ยังยังยัง
อ่ะสุดท้ายแล้วย้ำ
คนมีส่วนร่วมคิดอะไรในโชว์ครั้งนี้บ้างไหมเอ่ย
ที่เราอยากจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปในโชว์
ก็มีครับเหมือนเขาก็ถามอยู่บ้างว่าแบบอยากทำอะไรให้แบบพวกแฟนๆดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากทำอะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ
ถามมีนเนี่ยแต่ไม่ได้ต้องถามปิงอยากทำอะไรเราอ่ะ
เราถามปิง
อยากทำอะไร
เราอยากทำอะไร
อยากทำ อยากทำอะไรอะ อยากทำอะไรผมบอกทีมงานไปแล้วครับ
อ่าฮะ
แต่รู้ว่าชั้น8เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
ใช่ชั้น8เซ็นทรัลเวิลด์
แน่ใจนะ
แน่ใจ ที่เดียวกับเอ็มไซแฟนเดย์ใช่
แฟนมีทีจัดวันไหนที่ไหนชั้น8เซ็นทรัลเวิลด์
อ่ะ
ไปเลย
อ่ะ ก็
ขายบัตรยัง
ขายบัตรยังครับขายบัตร
ยัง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 
ย้ำขายบัตรก่อน
fan meet นะครับ มีนปิง to the Moon นะครับก็จะจัดวันที่ 24-25 มีนาคมนี้นะครับเริ่มขายบัตรวันที่3มี
สี่สี่สี่
4 เริ่มขายบัตรวัน
ขอโทษขอโทษแทนน้องนะครับ
อ๋อ <laughs>
ไปวันที่3เดี๋ยวไปส่งข้าวส่ง
เอาใหม่
ใกล้กันใกล้เคียง
หนัง
อ่ะ
วันที่สามเตรียมตัวนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
5 4 3 2อ่ะไม่
วันที่3เตรียมตัวนะฮะวันที่ 4 วันที่4มีนากดนะครับ
อ่า โอเคครับ
อ่า
จัดที่
จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น8นะครับ
เออ